ดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องดรีมด้าล้องชาน Channel มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเฮ็ด เอาะเอาะกุ้งเนาะหรือว่าเอาะปลาแหละทุกคนเด้อเก็บ
เอากุ้งเราไปซ่อนมาเมื่อวาน
ตัวที่เราไปซ่อนมาเมื่อวานนี้ทุกคนคนแม่เราก็กำลังขัวเนาะนี่ปลา
บายดีกำลังใจกุ้งเนาะ
กำลังใจกุ้ง
ใจกุ้งแล้วก็ใส่ขี้ป่า
อืม
เพราะว่าเราเช็ดออกกินเช้านี่เนาะเพราะเราซ่อนมาเมื่อวานนี่เรายังบ่ได้ออกกินเถอะ <laughs> เอผสมเลยได้นี่บ่แม่นมีแต่ซิกเอกุ้งได้มันจะมีปลา
นี่
ปลาเสื่อมบ่มีปลาเสื่อมปลาลาดเนาะ
นี่ได้ปลา
ปลา
ตัวไหนปลาเสื่อมตัวไหนปลาลาด
อ้าวปลาเสื่อมดิ
ปลาลาดดิ
ปลาเสื่อม นี่ปลาลาด
อ๋อ
มีปลาพันนี่ได้แต่ว่าบ่ได้ปลาพันนะเฮาซ่อนนี่มันจะบ่ได้เนาะถ้าเฮาอยากได้เฮาต้องไปลั่นโคเพิ่นว่า
นั่นโค
อืมลั่นโคนี่
นั่นโคมันลั่นได้เลยวะแม่
เอาลั่นโคเพิ่นก็ ไปอัน ตัดเอาอันฟดไม้เนาะเอาฟุ่มฟดไม้ฮะกกไม้ไข่เด้งาไปฟุ่มใบไม้มาหุ้มใส่ค้อนอันนี้แบบปะ
อืม
มาหุ้มใส่ค้อนแล้วก็ เสือกมัดมัดให้เป็นคโลเพิ่นเอิ้นโคนะเป็นคโลฟุ่มไม้แล้วเขาก็ ต้องได้ไล่คนได้ผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ต้องเป็นอย่างน้อยต้องเป็นสามคนหรือว่าสองคนสามคนขึ้นไป
สามคน
เออสองคนก็ได้แต่ว่าแต่ว่ายังบ่คักต้องเป็นสามคนขึ้นไปนี่เอาคักเนาะ
สามคนไปเนาะ
อืมเพราะว่ามันจังร้อนร้อนโคนเราต้องลอง ลั่นล่องแกงเด้
อืม
ลั่นล่องแกงแกงน้ำซัดเราก็บ่ร้อนตัวอย่างว่าคันเราเฮ็ดน้อยคนคันหลายคนเราก็ต้านน้ำช่วยกันได้ หน้าเด้อแม่จะพาไปลั่นโคเด้อ
เลยมือหน้า
ลั่นเอาปลาพันเนาะ
เลย
แต่อันนี้ได้ปลาพันสองสามตัวเนี่ยเนาะเราซ้อนตามมันตามแน่ตามเฟื่อยหินนะมันจะบ่มีปลาพันปลาพันนี่มันจะมักอยู่ใน อยู่แกงแกงน้ำซัดเท่าไรแห้งมีลายสิได้ปลาพันอันนี้
ป้าน้ำสันเท่าไหร่ยังมีหลายอีกนะ
เออแห้งลายตัวใหญ่อีเด้น้ำซัดนะ นี่มันมันเฮามันอยู่บนน้ำตื้นมันบ่มีมีแต่กุ้งมีแต่เหนียวแล้วก็มีปลาซิวปลาซ่อนตามธรรมดานี่แหละ
สมพอเนาะคือว่าไอไปลั่นโคเนาะ
อืม
น้ำสันเฮียมันก็เอาบลั่นอ่ะคนนึง
วันนี้ วันนี้เราจะเฮ็ดโอะผสม
ออกประชุม
ผสมมีทั้งกุ้งหอยปูปลามีปูได้ได้ ได้ปูซ่องตัวประมาณ
ตะปู นี่
นี่แม่นห้อยกีน้องด้ากับน้องดีมเก็บเมื่อวานเนี่ย
น้องกุ๊กกิ๊กก็เก็บเนาะเก็บให้เก็บให้หน่อยนึงเพราะว่าตอนตอนที่หนึ่งน้องดีมกำลังดาเก็บเก็บบัวได้เนาะ
มาจากไหนเราไปอ้อเราเก็บเครื่องอ้อก่อนเนาะ
โอเค
ตัดเรา
ต้องอ้อนี่ต้องมีอย่างได้ไหม
เอานี้เลยวะ อ้อวะเออก่อนอื่นเราก็ นี่ เริ่มแรกเลยได้เนี่ยเราต้องเอาหม้อนี่มาค้างสะก่อนนี่แหละ
มาค้างเนาะ
เออขาดบ่ได้เลยได้หม้อนี่สิเฮ็ดอ้อแล้ว
<laughs> อ้าวบ่มีหม้อเทียนจะอย่างจะวะ
ทางหม้อขึ้นให้หม้อแห้งเนาะ เดี๋ยวหม้อแห้งนิดนึง
แห้งแล้ว
เอาไปตัดเอา เนี่ยเราจะเอาอันน้ำมันพืชเราที่เกียมไว้นี่ใส่หน่อยนึง พืชใส่ ใส่หน่อยนึงเพื่อเราจะเจียวเครื่องหอม
แล้วก็ โอ้เจียวเครื่องหอมกันล่ะ
เออเจียวเจียวเครื่องให้มันหอมเนาะเครื่องหอมก่อน เจียวเครื่องให้มันหอมเนาะที่เราเจียมไว้
หอมไหมเนาะเครื่องหอมนี่นะ
เออเดี๋ยวถ้าเราอันเอาใส่น้ำเลยมันจะบ่หอมเลยมันจะ บ่มีรสชาติที่หอมห้วน
อ๋อ
เออต้องเจียวเครื่องหอมให้มันหอมแล้วเราจะเอาอัน เอากุ้งห้อยปูปลาอย่างที่เราเตรียมไว้ให้มาลงแล้วเราผัดนะ
ตอนที่หนึ่งคือแบบอ้อใส่น้ำไปเลยเพราะว่าอ้ออ้อมันมีน้ำนี่เนาะคือเราสิอ้อใส่น้ำเลยแบบ
มันจะมันมันมันที่มีกลิ่นขาวไล่กลัวด้วยตัวนั้น
ข้าวอ่ะ
อืมจะขาว อันนี้ เดี๋ยวมันมา มันหอมได้ที่แล้วเราก็มาเอา เอา
เอา กุ้งตัวปลาที่เขาเกี่ยมไว้เห็นปะ
เออนี่ ลงก็ได้แบบนี้นะ
โอ้ โอ้ยตัวปูมันยังดิ้นอยู่ก็
อืม คนเราหอมบ่
หอม
<coughs> โอ้ยหอมจนสมัคร <coughs>
<laughs>
คือออกมาเป็นหน้าตา แล้วเราคนแล้วเราจะเอาอัน แป้งนัวหรือว่าผงชูรสใส่
เฮ้ย ตัวปูยังบ่ตายเสียงไงดิ้นเดียวเดียวอยู่
เอาแป้งนัวแล้วก็ผงชูรสใส่หน่อยนึงเนาะ เอาเกลือใส่หน่อยนึง เกลือใส่ เพราะว่า ถ้าเราใส่เกลือมันจะไม่ได้รสชาติเลยเกลือนะคะจะตามด้วย
น้ำเลยอย่าง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ว่าปลาแดก
อ๋อที่เขาเก็บไว้ให้เนาะ
อืม แล้วก็คนนี่นะคน คนให้เข้ากันคนจนให้มันนั่น ได้ที่ก็คือให้มันน้ำแห้งเนาะ
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งให้กุ้งให้ปลาสุก
น้ำมัน
นี่เนาะทุกคนเลย
โอ้ยทุกคนสีว่ามงามไง
เห็นแบบแกงอยู่
แกง
จังไร
จังไหนจังไหนก็แล้วทุกคนมาเด้อสิมากินน้ำกันนะ
สิแซ่บบ่
เมื่อสีก็คือสีแซ่บอยู่เนาะ <laughs> อุ้ยเมื่อสีกุ้งแม่สีเหลือง
เพราะว่าเขาจะคนเนาะเขาจะบ่ให้คนได้เพราะเขาย่านป่าเขาอันเปื่อย นะเขาต้อง
ยันเปื่อย
แม่นเขาต้องพลิกพลิกเขาต้องคน ปีนเอา เพื่อให้น้ำมัน น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งเวลาน้ำมันแห้งแห้ง
อืม
มันจะได้กลิ่นหอมอีก หอมกุ้งหอมปลาหอมปูเข้ากันแล้ว มันแห้งได้ที่เราเราเราจะเอาข้าวเบื่อใส่ เนาะเพราะว่าเราจะมีเกียมข้าวเบื่อไว้
แม่
นี่ข้าวเบื่อเนาะมีข้าวเบื่อ
สมมุติแบบ เขาบ่เฮ็ดอ้อเลยอันซ้ำนี้เขากินได้หรอถ้าบ่เฮ็ดอ้อนี่นะ
ได้คือกันมันเราเราเราสิกินแบบนี้ก็ได้คือกัน เนาะเวลาเราคั่วแบบนี้มันสุกเราก็กินได้เลยแล้วนี่สมมติเอาหอมเอาอย่างใส่นี่คันเรายากแต่เราต้องอยากได้อยากใส่น้ำเพื่อเราจะได้จำนะเราอยากกินใส่ผักเอาใส่ผักใส่เนื้อเนี่ย
สมมุติแบบแบบนี้เขาสิเอิ้นว่าคั่วว่ะแบบเฮ็ดแบบนี้นะ
เออคันคั่วเราต้องบ่ได้ใส่ปลาแดกคันคั่วเนาะเราจะบ่ใส่ปลาแดก
อ้าว อ๋อ
เออเราจะใส่แต่อัน ซอสแม็กกี้บ่ตัวอย่างสินะ
ไอ้ทุกคนไม่เขาก็จะเอาผักของเขาเกียมไว้
ยัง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 อันนี้เกี่ยมไว้ซื่อๆอันนี้เกี่ยมผักไว้ใส่ซื่อๆเนาะระหว่างทาหม้อเฮาแห้งเราจะมาเกี่ยมผัก ผักที่เราจะเอาใส่ก็จะมีอันผักกาดน้อยเด้อผักกาดข้าวผักกาดน้อยเนาะแล้วก็มีอันใบใบกระเทียม
อ๋อ
แล้วผักผักสี่ลาวเขาเนี่ยจักฟังไทยเขาเอิ้นผักอีหยัง เพราะว่าผักสี่อันไม่เห็นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าผักสี่ผักสี่เป็นหอมป้อมเนาะ
อ๋อ
เฮาเอิ้นหอมป้อมเพิ่นเอิ้นผักสี่แต่ว่าผักสี่เฮานี่จักเพิ่นสิว่าผักอีหยังแม่ก็ยังบ่ฮู้บ่เข้าใจฝากถาม เอฟ ซี อยู่ เนาะ
ทุกคนอันห่อห่อ
ผักสี่ผักสี่ตัวนี้นะเบิ่งจะให้เบิ่งเบิ่งจะให้เบิ่ง
ผัก
อยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าผักซีแต่มันเป็นหอมป้อมแต่ว่าเฮาพัดผักซีตัวนี้เนาะ อยู่ฝั่งลาวเฮานี่มันเอิ้นว่าหอมป้อม แต่ว่าอันนี้เราเอิ้นผักซีแต่บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยนี่เขาเอิ้นอีหยังผักซีตัวนี้
ผักสี่ฟังไทยเขาสิเอิ้นว่าหยัง
เนาะ
ทุกคนไผไผฮู้เม้นมาให้น้องดีมหน่อยเด้อว่าผักชีเป็นอันภาษาเอ้ย
ผักซีภาษาลาวฝั่งไทยเขาเอิ้นผักหยัง
อืมนั่นแหละทุกคน ไผฮู้เม้นบอกน้องดีมเด้
ได้ที่แล้วเด้อนี่นะเขาเอาข้าวเบื่อลงเลยเนาะในน้ำข้าวเบื่อเฮา
เขาเบื่อตัวที่เอาอันเกี่ยมเมียนเนาะ โอ
แน้่
เฮ้ยเปลี่ยนสีเลยสีขาวกลายเป็นสีน้ำอ้อ อืม ข้าวเบื่อลุงแล้วหอม
นี่เขาก็เฮ็ด คนค่อยๆคนยันปลามันเปื่อยเพราะมันมันมันสุกแล้วได้นี่เขาทาแต่รอแต่ข้าวเบื่อมันสุกซื่อๆได้นี่
อืม
ข้าวเบื่อใส่ในมันหม้อเขาฟดขึ้นมาเขาก็จะเอาผักใส่
หม้อฟดเขานะพักใจว่ะ
อืม
เอาพักตัวเก็บเมียนเถอะเนาะ
อืม อืมจาง
จาง
ตึมตึมน้ำปลาปลาแดก
เอ้ยประเดก นี่ทุกคนกุ้งเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะอืม
เบิ่งสีมึงก่อนเด้อ
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
บ่ได้สีเด้อ
<laughs>
แซ่บ
โอ้ยแซ่บแล้วทุกคนเนาะ
ได้แล้วเนาะเอาเบิ่งเขานี่
นี่ทุกคน เขาก็สิ
นี่มันออกกุ้งสูตรแม่เวิร์นเด้อนี่เดิมแต่ว่าบ่ฮู้ผู้อื่นออกแบบใดแม่ก็บ่ฮู้
ตักใส่ถ้วย อันนี้สูตรแม่เวิร์น
สูตรแม่มันถ้าแม่เฮ็ดออกแม่ต้อง
เฮ้ยสีกุ้งแม่สีส้มเว้ยงามงาม
เจียวหรือว่าต้องพัดสิ่งที่เราจะมาอ้อให้มันหอมก่อนเป็นซีนเป็นเป็นซีนเป็นอย่างแม่ก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะแม่จะบ่ใส่น้ำค้างแล้วอ้อเลย
นี่ทุกคนเมื่อสีสีเป็นแซ่บขนาด
ปูเด้
อู้กระปูเป็นสีส้มลวกมาเอ้ยออกมาแล้ว ว้าว
หน้าตามันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ หน้าตาถึงว่ามันจะขี้ร้ายแต่ว่ารสชาติมันนี่ได้เรื่องเลยได้นี่
นั่นแหละทุกคน
เชื่อแล้วมาซีมด้วยทุกคน
มาได้ทุกคน ถ้าชิมา
กินน้ำกัน
มากินน้ำกัน น้องน้องดิมสีท่าเนาะ <laughs> ถ้าชิมากินน้ำ
ใส่ถ้วยมา
อืม อันนี้จิแม่น มักทั่วแล้วก็มักแข้งที่แล้วก็ผักผักมันต้นเนาะทุกคนที่เราเอา ผักกับที่เราเกี่ยมมากับอัน อ้ออ้อกุ้งอ้อปูอ้อปลาอยู่ในนี้เลยทุกคน
ออกกุ้งเขาใส่ซื้อว่าออกกุ้งซะอันอื่นก็ยาก
เนาะ
เป็นออกกุ้ง
ถึงจะมีปลาหลายกันกุ้งก็ตาม
เขาเฮาไปซ้อนกุ้งเนี่ยออกกุ้ง เพิ่นเครื่องซ่อนนะค่ะคือเฮาสิว่าเฮาเพิ่นเมื่อเพิ่นว่าเครื่องซ่อน
เครื่องซ่อน
เออคำว่าเครื่องซ่อนนี่มันจะมีหลายอย่าง มันทั้งมีกุ้งเหนียว กุ้งห้อยปูปลาเหนียว
เป็นเหนียว
รวมนะเขาเอิ้น
เออ มีอย่างเดียวกับแบบ แมงแมงสาบน้ำว่ะเขาเอิ้นว่ะ
เออแมงสาบน้ำก็มี แต่ว่าหันต้องได้ไงเอาอยู่ตามก้อนหินตามมันตามหาดไข่มันเป็นก้อนหินอยู่บก
อ๋อ
แต่ว่าอยู่บก แต่ว่ามันต้องแม่นอยู่อัน
อยู่แถวคลิปน้ำในนึ่งเหรอ
น้ำอืมมันซุ่ม
ซุ่มๆเนาะ ทุกคนวันนี้ก็แม่เขากำลังอัน
ๆแก้วเด้
เจ้าอัน เจ้าตุปู เอ้ย เจ้าตะกุ้ง
แก้วกุ้งสมกอก
กุ้งใส่มะกอกแล้วทุกคนเนี่ย
นี่มันเจียวกุ้งเจียวกุ้งดิบ
เจ้ากุ้งใส่มะกอกแล้วทุกคนเนาะ ทุกคนเบิ่งไงกุ้งในเดี่ยวเกือบเห็นแต่มะกอก
เพราะเราได้น้อยได้ไปมื้อนี้ มื้อนี้ได้น้อยได้อยากกินอ้อได้อยากกิน
ทุกคนตัวแมวก็เฝ้าเนาะเก็บอยากกินละ
เอาไป
ทุกคนไม่อันน้องดีมก็ขอตัวไปกินข้าวกันนะจบจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องดีมกับน้องได้ให้คลิปต่อไปด้วยสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย ไปกินเลยทุกคนบายไปกินน้ำกัน